สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน ใครยังไม่มีแอมขยายตู้ลำโพง เครื่องขยาย มาดูได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดนะคะ นี่ยังเปิดอยู่นะคะ มาดูได้เลยจ้ะ มาซื้อตู้ลำโพง ซื้อไม้ลอยไม้สายกันนะจ๊ะ มาซื้อแอมขยายเครื่องขยายกันนะจ๊ะ ตู้ลำโพงนะคะ มาดูได้เลยจ้า ตู้ลำโพงมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่มาดูได้เลยจ้า ดูได้เลยนะคะ จะหันหน้าเข้าหันหน้าออกมาดูได้เลยจ้า เพื่อนๆยังไม่มีตู้ลำโพงที่ไว้เคาน์ดาวน์คืนนี้ มาดูที่ร้านเรานะคะ ร้านเรายินดีต้อนรับค่ะ คืนนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ เคาน์ดาวน์กันค่ะ มาซื้อตู้ลำโพง ซื้อไมค์ลอยไมค์สายที่บ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับปีใหม่นะคะ เคาน์ดาวน์คืนนี้ สวัสดีค่ะ